ก็สวัสดีนะผม วันนี้ผมก็มีเป็นกังหันลมนะผม นี่ก็ทำอีกหนึ่งแบบนะผมทำไว้ให้ลูกสาวนะผมนี่ประมาณนี้นะผม ค่อนข้างที่ว่าจะใหญ่เลยนะผม อันนี้คือผมใช้ขวดทำสองขวดนะครับ ใช้ขวดสองขวดในการทำก็จะออกเป็นรูปทรงเหมือนดาวกระจายนะผมนี่ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะผม ก่อนอื่นนะผมผมก็ใช้ขวดน้ำอัดลมนะผมผมใช้ขวดน้ำอัดลมขวดละสิบบาทสิบสองบาท เลือกเอามาสองขวด แล้วผมก็จะใช้การตัดตรงก้นขวดออก ตัดออกทั้งสองขวดเลยนะครับ แล้วผมก็จะทำการตัดแบ่งครึ่งก่อน โดยการตัดแบ่งครึ่งก็ตัดตามเส้นขวดเลย นี่ครับผมตัดตามเส้นขวดเลยทั้งสองฝั่ง ผมก็จะตัดให้มาถึงอยู่ตรงช่วงของคอขวด แล้วผมก็ทำการพับ พับอย่างนี้นะผม พับให้ได้ครึ่ง นี่ แล้วผมก็จะตัดตามเส้นรอยพับครึ่ง แล้วผมก็พับอีกนะผมนี่พับอีก แล้วก็ตัดตามรอยพับไปเลยนะครับ อีกขวดหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะผมก็ทำตัดเหมือนกันเลยทั้งสองขวด อันนี้ผมก็ใช้สว่านนะผมใช้สว่านเจาะรูที่ฝาเอาไว้เพื่อที่เดี๋ยวจะเอาไว้เสียบลวดนะผมเอาไว้เสียบลวดมาในส่วนของขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการพับนะผมนี่ผมก็จะเลือกการพับไว้อย่างนี้นะผมนี่จับทีละเส้น แล้วก็พับเป็นเฉียงๆนะผมนี่พับไว้อย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการที่เราพับเพื่อที่เราจะบิดตัวใบพัดเอาไว้ด้วยนะผมพับไปทางเดียวกันนะผมพับไปทางเดียวกันอีกขวดหนึ่งก็พับเหมือนกันนะผมพับไปทางเดียวกันทำเหมือนกันทั้งสองขวด นี่นะผมพอได้เหมือนกันทั้งสองขวดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาประกบกัน นี่นะผมเอามาประกบกันอย่างนี้ ขั้นตอนนี้ผมก็ใช้หัวแหลงนะผมโดยการจี้ให้เป็นจุดเพื่อให้พลาสติกละลายติดกัน แต่ถ้าใครไม่มีตัวหัวแหลงสามารถที่จะใช้แม็กได้เลยนะผม เราสามารถที่จะใช้แม็กหนีบกระดาษเนี่ยแม็กติด ติดได้นะผมนี่ถ้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะแต่งมุมแต่งขอบนะครับ อันนี้ผมก็เอาลวดมาใส่นะผมนี่เอาลวดมาใส่ ตรงปลายลวดก็มีการงอไว้ นะครับผมผมก็งอไว้ประมาณนี้ อันนี้ผมก็จะมาทำสีนะผมพ่นสีขาวเอาไว้ก่อน ส่วนลวดอีกทางหนึ่งนะผมผมก็ใช้การงอลงมาอย่างนี้นะผมนี่งอลงมาอย่างนี้เลย เพื่อที่เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไปเสียบกับไม้หรือว่าไปเสียบกับอะไรก็ได้นะครับ นี่นะผมเสร็จแล้วก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ หมุนรับลมได้นะผมนี่หมุนรับลมได้ดีมากแล้วดูจะเป็นทรงใหญ่ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วนะผมสำหรับกังหันลมแบบทรงดาวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ